สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Product Team นะคะ ต้องบอกว่าตลาดตอนนี้เนี่ยเกิดความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจของยุโรปนะคะค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่ามีความกังวลเรื่องของการขาดแคลนพลังงานนะคะหลังจากที่Nord Stream 1 นะคะ Pipeline ซึ่งเป็นของรัสเซียเนี่ยประกาศที่จะ maintenance แล้วก็ shutdown นะคะเป็นเวลา 10 วันตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นะคะซึ่งปัจจุบันต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ยลด supply ก๊าซให้กับยุโรปเนี่ยเหลือเพียงแค่ 40% เท่านั้นนะคะดังนั้นการ shutdown ใน Nord Stream 1 เนี่ย ก็อาจจะทำให้ยุโรปเนี่ยเกิดการขาดแคลนเรื่องของพลังงานโดยเฉพาะเยอรมันและก็ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็อาจจะต้องเร่งหา supply ทางด้านอื่นแทนเพื่อเป็นการทดแทนภาระการขาดแคลนพลังงานนะคะก็เป็นตัวหนึ่งที่ส่งผลให้ยุโรปเนี่ยมีเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ ECB เนี่ยต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีนะคะมีความเป็นไปได้หลังจากนี้นะคะที่ยุโรปเนี่ยอาจจะ ขาดแคลนก๊าซต่อไปหลังจากที่ Nord Stream 1 เนี่ยแม้ว่าจะ maintenance เสร็จแล้วนะคะแต่รัสเซียก็อาจจะมีการชะลอการส่งต่อไปนะคะประเด็นถัดมาค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเริ่มตีความเรื่องของเฟดนะคะเรื่องของการเกิดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในวันที่ 26 และ 27 นะคะในการประชุมครั้งนี้ว่าอาจจะมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 1% ก็ได้นะคะหลังจากที่ตัวเลขภาคแรงงานเนี่ยออกมาแข็งแกร่งหรือเศรษฐกิจของอเมริกาแข็งแกร่งนะคะ Probability ล่าสุดนะคะอยู่ที่ประมาณ 95.4% ยังมองว่า เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ 0.75% ในขณะที่ 4.6% เนี่ยเริ่มมองว่าเฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 1% ได้นะคะก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะคะพาวตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 1.1896 นะคะอ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากนะคะยูโรเนี่ยอยู่ประมาณ 1.0044 หรือ 1 ยูโรแลกได้ 1 ดอลลาร์นั่นเองนะคะนอกจากนี้จะมีตัวเลขเรื่องของ CPI ที่จะประกาศในวันพุธนี้นะคะคาดการณ์ว่าตัวเลข CPI ได้จะอยู่ระดับที่ประมาณ 8.8% นะคะ เพิ่มขึ้นจาก 8.6% นะคะแต่ก็ยังไม่ได้แตะที่ 9% โดยตลาดยังให้น้ำหนักกับเรื่องของราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวลงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนค่ะเฟดและนิวยอร์กนะคะได้มีการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยปีหน้าอาจจะแตะระดับที่ 6.8% แต่ 3 ปีและ 5 ปีก็จะมีแนวโน้มลดลงนะคะส่วนประเด็นถัดมาค่ะคือ earning นะคะต้องบอกว่า earning เนี่ยของอเมริกากำลังจะเริ่มประกาศในวันที่ 14 นี้นะคะโดย JP Morgan แล้วก็ Morgan Stanley นะคะซึ่งเขาประเมินว่ากำไรน่าจะลดลงนะคะแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะซึ่งแบงก์เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์แต่ความกังวลเรื่องของภาระหนี้นะคะก็จะทำให้แบงก์เนี่ยต้องตั้งสำรองสูงขึ้นตามกฎระเบียบของธนาคารนะคะที่จะต้องนำปัจจัยเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจเข้ามาพิจารณาในการตั้งสำรองด้วยนะคะก็ทำให้ตั้งสำรองสูงขึ้นกำไรก็ลดลงนะคะรวมถึงสภาพคล่องนะคะที่อาจจะหดหายไปจากการที่เฟดเนี่ยดึงสภาพคล่องกลับนั่นเองนะคะก็ทำให้แบงก์อาจจะขาดสภาพคล่องนั่นเองนะคะประเด็นเหล่านี้ก็อาจจะเป็นแรงกดดันทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานปรับตัวลดลงมานะคะประเด็นถัดมาค่ะต้องบอกว่าการระบาดเรื่องของจีนนะคะเป็นปัจจัยกดดันในตลาดหุ้นจีนและรวมถึงมีการประท้วงนะคะในจีนนะคะเนื่องจากว่าธนาคารในมณฑลต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ประชาชนในเบิกจ่ายเงินได้นะคะแล้วก็ เรื่องของ Macau ที่อาจจะต้องปิดใน 1 สัปดาห์นะคะ ที่มีการระบาดที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ประเด็นถัดมาค่ะต้องบอกว่า BNP Paribas และ Goldman Sachs นะคะเขายังมองว่าในภูมิภาคเอเชียเนี่ยถือว่ายังได้ประโยชน์อยู่นะคะ ก็มีการ overweight ในส่วนของเกาหลีใต้จีนนะคะ แล้วก็สิงคโปร์อินโดนีเซียนะคะ ในขณะที่ต้องบอกว่าก็มีการ underweight นะคะ ในกลุ่มของที่เป็นไต้หวันมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงจากปัจจัยแรงกดดันนะคะหนึ่งก็คือเศรษฐกิจแข็งแกร่งก็แล้วทำให้เฟดเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะคะที่ 1.0%ประเด็นที่ 2 ค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าค่ะ ต้องบอกว่าแข็งค่าค่อนข้างมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ108นะคะ ก็กดดัน sentiment ต่างๆนะคะ รวมถึง sentiment การลงทุนนะคะ รวมถึง การประเมิน EPS ด้วยนะคะ JP Morgan เนี่ยจะประกาศผลประกอบการนะคะ กับ Morgan Stanley วันที่ 14 Citi กับ Wells Fargo นะคะ ประมาณวันที่ 15 แล้วก็ Bank of America Goldman Sachs วันที่ 18 นะคะ ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มน่าจะปรับตัวลดลงค่ะ ประเด็นที่ 3 ค่ะก็เรื่องของผลประกอบการนั่นเองนะคะ ประเด็นที่ 4 ก็ต้องบอกว่าเงินเฟ้อที่ตลาดจับตานะคะ และประเด็นสุดท้ายคือตอนนี้มีเงิน rotation ไปที่ defensive stock แล้วก็ safe haven นะคะ ดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้น bond yield ก็กดลงมานะคะ 10 ปีอยู่ประมาณ2.99 2 ปีอยู่ 3.07 นะคะ real yield อยู่ที่ 0.67 นะคะ ปรับตัวลดลงมา spread 2/10 ปีลบ 0.08 ส่วน spread 3 เดือนทับ 10 ปีอยู่ที่ประมาณ 0.81 ค่ะ ยุโรปก็กังวลเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะ แล้วก็เงินเฟ้อที่สูงค่ะ ส่วนจีนก็ตามที่แจ้งไปค่ะ ภาระหนี้ความกังวลเรื่องการระบาดแล้วก็ Macau นะคะ ที่ปิดทำการค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ